สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค เหียน Fund ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ปรับตัวบวกติดต่อกันเป็นวันที่สาม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ กำลังจะกลับไปสู่ Record High นะคะ เหลือเพียงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก Record High เดิมที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดโดยปัจจุบันค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด จุด ก็ถือเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึง NASDAQ ค่ะที่ปีนี้ก็สร้างผลตอบแทนไปแล้วกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสาม เลยทีเดียว หากมาดูในราย sector นะคะ จะพบว่า sector ที่สร้าง performance ที่ดีที่สุดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็คือ real estate นะคะ ที่ได้ประโยชน์จาก bond yield ที่ปรับตัวลดลงมา ก็สอดคล้องกับที่เราเนี่ย recommend ให้ซื้อนะคะ รวมถึง consumer discretionary ค่ะ โดยหุ้นรายตัวค่ะ ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ปรับตัวสูงสุดในเดือนธันวาคม ก็คือ Nvidia Meta แล้วก็ Royal Caribbean ค่ะ การเพิ่มขึ้นของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ค่ะ มาจากหุ้น เจ็ด ตัวใหญ่นะคะ ในกลุ่ม เอ่อ Magnificent เจ็ด ตัวนะคะ ในกลุ่ม Tech นั่นเองนะคะ ที่เห็นการ rally ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะเห็นการ rally ค่อนข้างมาก โดยการเติบโตค่ะ เป็น Double Digit สำหรับปีนี้ นำโดย Nvidia Meta Tesla Amazon นะคะ Alphabet Microsoft แล้วก็ Apple ค่ะ ซึ่ง Nvidia ค่ะ เป็นหุ้นที่นักวิเคราะห์เนี่ยเชื่อว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ และปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดย Earning ค่ะจะออกมาดีมากนะคะ และเป็นปีที่สร้างผลตอบแทนในปีนี้ไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า outperform ทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ด้วยค่ะ ส่วน Alphabet ค่ะ เป็นอีกหุ้นที่กำลังจะทำ all time high นะคะ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก record high เดิม และ Meta ค่ะ ที่นักวิเคราะห์ก็เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในปีนี้นะคะ โดยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ค่ะ ก็ยังคงเชื่อว่าแม้ว่าราคาหุ้นของ Magnificent เจ็ด ตัวนี้นะคะ จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วในปีนี้ แต่ก็ยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในปีหน้าจากคาดการณ์เรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยและกรณีในกรณีที่เศรษฐกิจของสหรัฐเป็น soft landing ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การเพิ่มขึ้นของหุ้นในสหรัฐนะคะ จนถึงระดับ overbought ณ ปัจจุบันนะคะ ทำให้เกิดความกังวลว่าตลาดอาจจะอยู่ในระดับที่เราเรียกว่าการซื้อที่มากเกินไป ซึ่งตอนนี้ค่ะ ตลาดก็ซึมซับกับการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากถึง หก ครั้งนะคะ ตามที่แจ้งไปก่อนหน้า ดังนั้นค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ค่ะ เรายังแนะนำให้ let profit run นะคะ สำหรับนักลงทุนที่มี position อยู่ โดยอาจจะขายทำกำไรได้ในช่วงมกราคมค่ะ เนื่องจากตามที่แจ้งไปนะคะ ว่านักวิเคราะห์ส่วนมากเนี่ยเขาเชื่อว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงวันสุดท้ายของวันทำการในปีนี้ และตลาดค่ะยังคงเป็น bullish นะคะ ซึ่งปัจจัยบวกสำคัญค่ะ ก็มาจาก ตลาดนะคะ ที่เชื่อว่าเฟดค่ะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมค่ะ Fairlead Strategist นะคะก็ชี้ว่าดัชนีหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นนะคะ เมื่อเข้าสู่สิ้นปีดังนั้นค่ะ สภาวะที่มากซื้อมากเกินไปนะคะ ในระยะสั้นก็ยังไม่ได้ส่งผลต่อการชะลอตัวใด ๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งนี้ค่ะ trigger ที่จะชี้ว่าเห็นสัญญาณของการขายหุ้นนะคะ ก็คือให้ดูที่ค่า วิกซ์ นั่นเองนะคะ ที่ปัจจุบันค่ะยังอยู่ในระดับต่ำสุดที่ สิบสองจุดสี่สาม ค่ะ Goldman Sachs ค่ะบ่งชี้ว่า financial condition financial condition นะคะ มีการปรับตัวต่ำสุดตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็เป็นการปรับตัวลดลงนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ก็สะท้อนว่าเงื่อนไขทางการเงินเนี่ยมีการผ่อนคลายมากขึ้น และเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อตลาดหุ้นค่ะ ส่วน Morgan Stanley นะคะ เขาก็ชี้ว่าตอนนี้ค่ะพอร์ตนักลงทุนนะคะกำลังจะปรับจาก Fear State นะคะ เรื่องของความกังวลเนี่ยมาที่ Greed State นะคะ ซึ่งเชื่อว่าค่ะปีหน้าจะเป็นปีทองของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงจากประเด็นหลักๆ ก็อาจจะมีเรื่องของการเมืองนะคะ geopolitics ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งและรวมถึงการกำแพงภาษีนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในสหรัฐได้นะคะ แต่หากมาพิจารณาถึงสภาพคล่องที่กำลังไหลกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นและก็ตลาดพันธบัตรค่ะ ถือว่าผลตอบแทนค่ะยังสูงกว่าความเสี่ยงนะคะ และคุ้มค่าสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ bond yield ค่ะ ทั่วโลกก็กำลังปรับตัวลดลงมานะคะ ตามทิศทางของดอกเบี้ยที่จะเห็นการปรับตัวลดลงในปีหน้าทั้ง bond yield ของสหรัฐยุโรปและรวมถึงในเอเชียนะคะ ซึ่งปัจจัยบวกต่อตลาด ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นนะคะทำให้spread ของ earning yield gap เนี่ยมีความกว้างขึ้น และการปรับตัวลดลงของ bond yield ค่ะ ดึงให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ten year bond yield ของสหรัฐนะคะ ปรับตัวลดลงมาที่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เช่นเดียวกับ bond yield ในเยอรมันที่ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบปีนี้ด้วย การประมูลพันธบัตรรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะสำหรับอายุ ห้า ปีก็ตามที่แจ้งไปค่ะ ว่ามีdemand เข้ามา auction จำนวนมากนะคะ โดยมีเม็ดเงินไหลเข้าประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้าน ก็กดให้bond yield ห้า ปีนะคะ ปรับตัวลดลงมาที่ แปดจุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาจากระดับ แปดจุดหนึ่งห้า ก่อนการประมูล และต่ำกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ แปด สามจุดแปดหก ถือว่าต่ำลงมาค่อนข้างเร็วและแรงนะคะ ก็ในวันนี้ค่ะจะมีการ auction สำหรับบอลอายุ เจ็ด ปีนะคะ โดยสาเหตุหลักๆที่เราจะเห็น flow เนี่ยไหลกลับเข้าไปในตลาดบอลของสหรัฐค่อนข้างมาก ก็เกิดจาก bond trader นะคะที่เราต้องการที่จะล็อกผลตอบแทนณระดับนี้ ก่อนที่เฟดค่ะจะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็bond yield ก็จะปรับตัวลดลงไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่หลักฐานสำคัญก็คือตัวเลขของเงินเฟ้อของสหรัฐค่ะ ที่กำลังใกล้เป้าหมายของเฟดนะคะ โดยระยะ หก เดือนที่เราเห็นเนี่ยต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่ะ การที่ ขึ้นดอกเบี้ยมา สอง ปีที่ผ่านมาค่ะทำให้เชื่อว่าจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ ดังนั้นค่ะเม็ดเงินก็เลยไหลเข้าบอนด์อย่างต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ว่าเห็นการชะลอตัวลงมาค่ะ Eagle Asset Management นะคะชี้ว่าในที่สุดค่ะการสิ้นสุดดอกเบี้ยขาขึ้นก็มาถึงแล้วนะคะซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลดีต่อตลาดพันธบัตรอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะดังนั้นค่ะการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ของสหรัฐค่ะเรายังคงเพิ่มน้ำหนักสำหรับการลงทุนในปีนี้และจนถึงปีหน้านะคะโดยได้ปัจจัยบวกนะคะจากการปรับลดดอกเบี้ยแล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวค่ะโดยจะเห็น demand เข้าซื้อพันธบัตรที่มากขึ้นแล้วก็ยิวปรับตัวลดลงค่ะ ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเรื่องของดอลลาร์ก็ดูซบเซานะคะหลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์ก็ไหลอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดหกสอง นะคะซึ่งถือว่าเกินกว่าที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านะคะโดยเราเอ่อค่าเฉลี่ยของดอลลาร์สำหรับปีหน้าค่ะน่าจะอยู่ประมาณที่ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า นะคะซึ่งก็จะส่งผลบวกต่อค่าเงินสกุลอื่นๆนะคะโดยเฉพาะค่าเงินในตะกร้า เอส ดี อาร์ นะคะที่จะแข็งค่าขึ้นถ้าเทียบดอลลาร์โดยเฉพาะค่าเงินหยวนค่ะที่ก็จะเห็นการ turnaround ของตลาดหุ้นได้นะคะหากหยวนกลับมาแข็งค่า fund flow ก็อาจจะไหลกลับเข้ามาในตลาดหุ้นจีนที่มากขึ้นประกอบกับรัฐบาลจีนค่ะที่พร้อมจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่มากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ จาก Budget Deficit หรือการทำงบประมาณขาดดุลนั่นเองค่ะ ทองคำค่ะปัจจุบันยืนที่ประมาณ สองพันเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งตามที่เราแจ้งไปตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะว่า ยู บี เอส แล้วก็ Citigroup ค่ะเขาชี้ว่าทองคำน่าจะแตะที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญได้ในปีนี้ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในสองวันนี้นะคะจะสามารถแตะได้ตามเป้าหมายหรือไม่นะคะและแนวโน้มทองคำในปีหน้าค่ะราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยจะมี upside จากปัจจุบันที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะกลับมาทรงตัวนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญ Brent ยืนที่ เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะคะโดยภาพใหญ่ก็ตลาดยังคงเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะจะเห็นการชะลอตัวลงมาและการบริโภคน้ำมันของจีนยังไม่ได้ฟื้นตัวทำให้ supply จะ over demand นะคะโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสหนึ่งที่จีนแล้วก็ประเทศในเอเชียส่วนใหญ่ค่ะส่วนมากก็จะปิดทำการนะคะเนื่องในเทศกาลปีใหม่ทำให้ demand การนำเข้าน้ำมันก็จะลดลงนะคะท่ามกลางการผลิตที่ยังคงคงที่ค่ะทำให้ supply ก็จะ over demand ราคาน้ำมันก็มีโอกาสปรับตัวลดลงไปค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในยุโรปนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากที่ bond yield ก็มีการปรับตัวลดลงมาส่งผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้นในขณะที่เงินเฟ้อของยุโรปก็เห็นชัดเจนนะคะว่าชะลอตัวลงมาและก็ใกล้กับเป้าหมายของ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี ค่ะทำให้ตลาดเนี่ยเชื่อว่าธนาคารกลางทั้งยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษนะคะมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยได้ถึงห้าครั้งในปีหน้าค่ะ ตลาดหุ้นในเอเชียเมื่อวานนี้นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นยกแผงเลยนะคะยกเว้นไทยที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะโดย sentiment ก็เป็นไปตามตลาดหุ้นสหรัฐที่ เอส แอนด์ พี กำลังทำ new เอ่อทำ record high นะคะส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชียค่ะเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในรอบสี่เดือนนำโดยฮ่องกงนะคะหรือฮั่งเส็งเนี่ยปรับตัวบวกจากกลุ่มหุ้นกลุ่มเทคจีนนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากโทนที่รัฐบาลจีนเนี่ยมีการผ่อนคลายกับประเด็นเรื่องของอุตสาหกรรมเกมนะคะหุ้น Tencent ก็เลยปรับตัวบวกมา หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NetEase บวกมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สัญญาณเชิงบวกจากเงินทุนไหลกลับเข้าเอเชียนะคะก็ถือว่าค่อนข้างเห็นชัดแล้วนะคะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในเอเชียที่มากขึ้นสอดคล้องกับคาดการณ์ที่เรามองไว้นะคะว่าดอลลาร์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มอ่อนค่า fund flow ก็จะไหลกลับเข้ามาในเอเชียประกอบกับ valuation ที่ถูกค่ะก็เลย ทำให้ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ดูเหมือนจะมีความน่าสนใจมากขึ้นสำหรับการเข้าลงทุนในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ China Index เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกที่มากขึ้นนะคะ จากโลต่ำสุดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีตัวเลข Industrial Profit นะคะ ที่ออกมาฟื้นตัว จากลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่ลบ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ความชัดเจนเรื่องของ บี โอ เจ ค่ะ ที่กรรมการก็มีการเจรจากันนะคะสำหรับการจะยุติดอกเบี้ยติดลบนะคะ แล้วก็กรรมการส่วนมากค่ะ มองว่าไม่ได้เร่งรีบที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็เลยส่งผลให้ค่าเงินเยนค่ะกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อวานนี้ แล้วก็บอนด์ยิลด์ค่ะ ปรับตัวลดลงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามค่ะ ปัจจัยบวกเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่สนับสนุนต่อตลาดหุ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ซึ่งสามารถดูผ่านออนไลน์ได้นะคะ ทาง UTrade ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้า Happy New Year สำหรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ